แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สถานะแบบนี้แปลว่าอะไร เช็คสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านหรือไม่ผ่าน และถ้าหากเช็คแล้วจะมีข้อความขึ้นแบบนี้ ซึ่งมันแปลว่าอะไร และสถานะลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแบบไหนแปลว่าผ่าน มาอัปเดตในแต่ละสถานะได้ในคลิปนี้ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาเช็คสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากที่กระทรวงการคลังประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามข้อมูลของกรมการปกครองนะคะ เช่น ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว แต่ยังไม่ทราบผลว่าสถานะการลงทะเบียนของท่านเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์ หรือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งหากพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้ตรวจสอบข้อมูลของความถูกต้องได้ณที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาสิ้นสุดการลงทะเบียนและตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วนะคะ ขณะนี้ก็คือรอการประกาศผลลงทะเบียนรอบสุดท้าย ซึ่งจะมีในเดือนนี้มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ง่ายๆนะคะ โดยผู้ลงทะเบียนเข้าไปที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นคลิกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน โดยใส่หมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด จากนั้นก็คลิกตรวจสอบระบบก็จะแสดงสถานะการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียนนะคะทั้งนี้นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะต้องผ่านขั้นตอนดังนี้ ผ่านการตรวจสอบสถานะบุคคลของผู้ลงทะเบียน ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ของโครงการ ซึ่งขณะนี้รอการประกาศผลในรอบนี้อยู่นะคะ และผ่านการยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทีนี้เรามาดูกันว่าผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสถานะแบบนี้แปลว่าอะไร สถานะยังไม่ลงทะเบียนนะคะ นั่นหมายถึงผู้ลงทะเบียนใหม่ไม่เคยลงทะเบียน สถานะกำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน นั่นหมายความว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อย อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลตามหน้าบัตรประชาชน ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้อง นั่นแปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อย โดยผู้ลงทะเบียนต้องเดินทางไปยื่นเอกสาร ลงทะเบียนยังหน่วยรับลงทะเบียนที่เลือกไว้นะคะ ไปต่อสถานะข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง นั่นแปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อย โดยข้อมูลผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องต้องทำการลงทะเบียนใหม่ ไปต่อที่สถานะกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนะคะ แปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อย อยู่ระหว่างส่งข้อมูล ผู้ลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบสถานะบุคคล หมายเหตุนะคะ จากสถานะนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลง แก้ไขข้อมูลผู้ลงทะเบียนได้ยกเว้น ตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองแล้วพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องผู้ลงทะเบียนจะต้องไปแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้สถานะต่อไปคือการลงทะเบียนสมบูรณ์ แปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อย และตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองข้อมูลถูกต้อง รอพิสูจน์คุณสมบัติต่อไป สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ แปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อย และตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองข้อมูลไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนยื่นเอกสารไว้เท่านั้น กรณีทำรายการผ่านเว็บไซต์ สถานะโสดสามารถไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนหน่วยใดก็ได้นะคะ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งณขณะนี้นะคะ เรามาถึงสถานะนี้กันแล้วนะคะ คือรอประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ มาดูกันว่าสถานะนี้แปลว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และผ่านคุณสมบัติของโครงการ รอยืนยันตัวตน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สถานะต่อไปไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อย และไม่ผ่านคุณสมบัติของโครงการ สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อขอพิจารณาคุณสมบัติใหม่ได้นะคะ สถานะต่อไปคือยืนยันตัวตนสำเร็จ ผู้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จ และสถานะสุดท้ายยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ แปลว่าผู้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่สำเร็จนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคือสถานะของผู้ลงทะเบียนตั้งแต่แรกเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงประกาศผลและยืนยันตัวตนสำเร็จ นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ และแอดก็นำสถานะของแต่ละสถานะและคำแปล ของสถานะว่าสถานะนี้หมายถึงอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบในช่วงระหว่างรอการประกาศผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบสุดท้ายนะคะ